3 4 8โอ้โห คับแคบคับแค้นเหมือนเดิมโอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกเช้าอาทิตย์แบบนี้ก็มาเจอกับพี่เยียเหมือนเดิมนะครับเป็นช่วงป้ายยานั่นเองนะครับถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ใครไม่อยากกระเป๋าฉีกก็ห้ามดูรายการนี้นะครับปิดคลิปไปเลยนะครับ <laughs> และสำหรับเช้าอาทิตย์นี้เนี่ยพี่เยียก็มีของ rare item มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลย ก็ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นตัวอะไรนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น rare item นะครับที่ ตอนนี้เนี่ยกาชาปองชุดนี้เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับในญี่ปุ่นมันหมดเขตหมดอายุให้กดไปแล้วตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดในตำนานเลยพี่อยากได้นานมากต้องขอบคุณร้าน Toys DaRin ด้วยนะครับที่สามารถที่จะจัดหามาให้พี่เยียแล้วก็ pre-order ให้พี่เยียจนส่งมาถึงทุกวันนี้เนี่ยนะมันมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพี่จะทิ้งข้อมูลของร้าน Toys DaRin ไว้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไป pre-order สินค้า item จากญี่ปุ่นได้เลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกาชาปองแบบนี้ก็ได้กันด้งกันดั้มหรือว่าพวก candy toy มีหมดเลยนะครับไปสามารถ pre-order ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันละเดี๋ยวเราไปเปิดแกะหีบห่อกันเลยดีกว่านะครับพี่เยียตื่นเต้นมากเลยนะครับอยากได้มานานแล้วเซ็ตเดียว <laughs> ได้ครบด้วย
นับวันนี้ยิ่งกูไม่กลับแล้วนะมึงเนี่ยมีตังก็เอาไปลงกับของเล่นหมดเลย ช่วงวันนี้อากาศร้อนนะครับเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้ววันเนาะโอ้แต่สิ่งที่ร้อนกว่าอากาศเนี่ยก็คือจิตใจที่ร้อนรุ่มของพี่เยียนั่นเองนะครับที่จะได้เปิดกาชาปองชุดนี้สักทีนะกูรอมานานละ <laughs> ช่วงมันออกที่ญี่ปุ่นเนี่ยโควิดมันเข้านะกูเลยไม่ได้ไปกดที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้นี่เขาเรียงเบอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเบอร์1ถึงเบอร์5นะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับว่าเซตนี้เนี่ยมันจะมี5ตัวนะครับในกาชาปองชุดนี้นะเรามาแหกลูกแรกกันเลยดีกว่ามาดูว่าข้างในจะเป็นตัวอะไรนะ ไก่เงี้ยนก็หือลือมานอนแล้วเซตเนี่ย <laughs> ถึงมือสักทีเอ้า หลายคนถ้าติดตามบันไดสายนี้เนี่ยก็คงจะรู้กันแล้วนะครับเห็นใบปิดนี่ไงคามาคิริว้าวเซตนี้เป็นเซตตั๊กแตนตำข้าวของปู่บันไดนะครับที่ออกมากาชาปองรุ่นแรกเลยนะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าใครกดไม่ทันก็ถือได้ว่าเป็นเซตหายากไปแล้วนะครับหีบห่อด้านในของกาชาปองพี่เขาก็จะห่อตั๊กแตนตำข้าวมาแบบนี้นะครับแต่ละชิ้นส่วนโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยว่ะงั้นเดี๋ยวเรา unpack แล้วมารีวิวทีละชิ้นส่วนเลยเนาะ <laughs> จะใช้มุกดีดนิ้วนี่ยันลูกบวชนั่นแหละโอ้นี่เลยนะครับชิ้นส่วนหัวชิ้นส่วนแรกของแมลงตั๊กแตนตัว01ของเซตนี้เห็นไหมโอ้โห ข้างในมีอะไรอ๋อ โหรักษาหนวดไว้อย่างดีไม่งั้นจะเสียรูปทรงนะครับสุดยอดเลยดูลูกตามันดิโอ้โหโอ้โหสีโคตรแจ่มเลยเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ <laughs> โอ้โหแค่ได้จับชิ้นแรกมือกูก็สั่นแล้วดูดิชิ้นต่อไปก็จะเป็นส่วนคอกับส่วนตัวของตั๊กแตนนะครับคงต่อประมาณนี้ละมั้งแล้วก็มีข้อต่ออย่างอื่นที่เป็นลูกบิดนะอ่ะส่วนตรงนี้ชิ้นปีกรายละเอียดก็ดีเลยนะครับ ตรงนี้แหละน่าสนใจเห็นไหมโอ้โห โหตรงมือจับเหยื่อของตั๊กแตนตำข้าวชุดนี้เนี่ยละเอียดมากเลยนะครับดูชิ้นเล็กตรงนี้ดิพี่แกเล่นทำให้ขยับได้ทุกข้อต่อเลยนะครับแต่ว่าเปราะบางหน่อยนะต้องระวังเบาๆมือนะครับโอ้แค่นี้ขนกูก็ลุกไปถึงไข่ละส่วนชิ้นขาของพี่ตั๊กแตนก็เก้งก้างเหมือนของตัวจริงเลยนะครับแต่ขยับได้แค่ข้อเดียวนะตรงข้อเท้าอะไรนี่ขยับไม่ได้เนอะส่วนชิ้นตรงก้นของตั๊กอ้าวลืมแกะพลาสติกนี่หว่ามุกดีดนิ้วมึงฝ่อแล้วไงวะเนี่ย นี่ลำท่อนก้นของตั๊กแตนตำข้าวนะครับมีข้อป้องที่ขยับได้โอเคเลยล่ะลูกเล่นมีหางให้เพื่อความเนียนนะครับสมจริงเหมือนกับตัวจริงนะดูดิโอ้โหส่วนชิ้น motion เสริมนี่ก็นี่เลยนะครับมีปีกไว้ด้วยเอาไว้ตั้งโชว์ท่าสง่าผ่าเผยอะไรเงี้ยโอ้โหงานดีอยู่นะสวยงามมากเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มประกอบตัวกันเลยดีกว่าเนาะ ลูกบิดมันแป๊ดนี่หว่า <laughs> ขยับมาตรงกลางนะครับแล้วค่อยเสียบทีเดียว อึบอึบอึบ <laughs> มันขยับซ้ายขยับขวากูแทงไม่เข้าอ่ะนั่นไงประเด็นเดิมเลยทั้งชิ้นเล็กทั้งแข็งเนี่ยใส่ยากเหลือเกินนิ้วกูจะแหกแล้วเนี่ยสงสารนิ้วกูบ้างก็ได้บันได ยอมกูเสียบตูดก่อนละแม่งรำคาญเอามือออกเฟรมอีกโอเคปึ๊บ โอเค <laughs> อันนี้ไม่มีปัญหานะครับกลับมาชิ้นเดิมลองยัดหามันเดิม <laughs> บันได
2 hours later.
โอ้โหกว่ากูจะยัดเข้าไปได้ <laughs> เล่นซะกูหอบเลยร้อนก็ร้อนเนี่ยแหม่ตอนยัดได้เสือกไม่ได้กดบันทึกอีกส้นตีนเอ้ยแทงหัวเข้าลูกเบ้ากันเลยดีกว่ามา โอเคอันนี้ไม่ยากแฮะ <laughs> สวยงามนะครับโอ้โหพี่เยียชอบมากๆเลยลูกตามันสีเขียวโคตรสวยเลยแล้วก็มีลูกตาดำข้างในด้วยเห็นไหมเหมือนกับตั๊กแตนตำข้าวของจริงเด๊ะๆเลยใส่ทิ่มขาหน้ากันเลยดีกว่าปับ โอ้โหอย่างแจ่ม <laughs> นี่นะครับโอ้โหรายละเอียดสุดยอดเลยโอ้โหบอกแล้วเซตนี้เนี่ยเซตในตำนานจริงๆแค่นี้กูก็ฟินละลืมคำว่าเปราะบางไปได้เลยนะครับนี่มันของเล่นผู้ใหญ่นะเฟ้ยไม่ใช่ของเล่นเด็กนะให้เด็กเล่นจับชนกันก็พังหมดพอดีนะนี่ขนาดลูกกูเองกูยังไม่ให้แตะเลย <laughs> เมียกูเคืองอยู่เลยเนี่ยกระซวกกันเร็วๆเลยดีกว่านะครับจะได้เห็นตัวเต็มๆของพี่แกสักทีนะ จัดท่าทางเรียบร้อยโพสต์ โอ้ วันนี้กูมีความสุขที่สุดในชีวิตละให้เวลาคนดูเสพหน่อยเสพเข้าไปเสพเยอะๆ <laughs> ยังไม่หมด option นะเสียบปีกเข้าไปแล้วก็เสพต่อได้โอ้โหจัดท่าหน่อยนี่ไงนี่ไงโอ้พับเก็บโอ้โห ตั๊กแตนพังงาดโอ้โห กูภูมิใจจริงๆเลยว่ากูได้เซตนี้มาเนี่ยโอ้ยกูอยากจะกรี๊ดเป็นภาษาสเปน อ้าวเวนหยุดกึกเลยกำลังเพลินๆมาแป๊กชนผนังอีกโอ้โหแค่ตัวแรกกูว่าลมค้างแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันตัว number 02 กันต่อเลยนะครับของเซตนี้ตัวที่2นี่ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะแต่ข้อแตกต่างของตัวที่2กับตัวที่1นั่นก็คือตัวที่2เนี่ยท้องมันจะป่องนะครับเห็นไหมมันจะมีรอยขยายสีน้ำตาลนะส่วนตัวที่1เนี่ยมันไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวประกอบเลยดีกว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้วางโอ้โห ใจกูลงไปอยู่ตรงตาตุ่มเลยเมื่อกี้โอเคโอเคกลับเข้ามุมเดิมนะลูกรักนะอย่าเป็นอะไรไปเลยนะลูกนะโอเค กูจะไม่แตะแล้วกูเสียวเหลือเกินโอ้ fast forward ต่อเลยละกันนะครับ <laughs> ลดความเสี่ยง <laughs> ใกล้เสร็จแล้วง่ายได้เห็นตัวจริงแล้วโอ้ไอ้เหี้ยแขนหลุด <laughs> เสร็จแล้ววู้ตัวสีเขียวแบบท้องป่องนะครับตัวนี้สงสัยกินอิ่มมา รายละเอียดคล้ายๆกันเลยนะเห็นไหมตัวใหญ่ได้ใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองจัดท่าเทียบกับตัว01ให้ดูนะครับดูว่า2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะ นี่นะครับตัวซ้ายมือนี่คือตัว01ตัวขวามือนี่คือตัว02นะครับแทบไม่ต่างกันเลยนะเนี่ยนี่รู้สึกว่าเหมือนโดนบันไดหลอกแดกยังไงก็ไม่รู้แม่งรายละเอียดเหมือนกันเลยแค่ต่างกันตรงตูดบวมกับตูดไม่บวมเนี่ยมองมุมข้างเห็นไหมแค่นี้เองโอ้บันไดหลอกฟันกูยับเลย <laughs> ยังไม่หมดเรามาดูอีก2ตัวต่อไปเลยนะครับคือตัวหมายเลข3กับตัวหมายเลข4นะ2ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับเหมือนเดิมท้องป่องตัวหนึ่งกับท้องไม่ป่องตัวหนึ่งนะครับมาตัวสีน้ำตาลหมายเลข3เริ่มได้ด้านในจะแจ่มหรือเปล่านะ อ้าวเฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวสีใสนี่มันหมายเลข5นี่หว่าลายลูกบอลที่มันเขียนว่าหมายเลข5เนี่ยมันสีอะไรวะโอ้ชัดเลยอย่าบอกนะชัดเลยชัดเลย ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเลยญี่ปุ่นมันส่งมาให้พี่ <laughs> กูบอกคนดูไปแล้วด้วยว่าครบเซตเนี่ย
ได้ครบด้วยได้ครบด้วยได้ครบด้วย
Oh my god โอ้โหแป๊กแบบนี้นี่บอกเลยนะครับว่า Energy กูหายไปครึ่งหนึ่งเลย แม่งเอ้ยกูกะจะได้คลิปดีๆอยู่แล้ววันนี้ไม่เป็นไรพี่จะติดต่อทางร้านไปแล้วเดี๋ยวเขาแก้ไขส่งตัวหมายเลข3ตัวจริงมาให้นะครับงั้นเรารีวิวตัวหมายเลข4ไปก่อนละกันเนาะตัวสีน้ำตาลเหมือนกันแหละ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวหมายเลข4สีน้ำตาลจะเป็นตัวสีน้ำตาลแบบท้องขยายอ่ะนะครับเราประกอบกันเร็วๆเลยดีกว่าเนาะเอาแบบดีดนิ้วเลยแล้วกันเนาะปั๊บ สำหรับตัวหมายเลข4นี่ก็รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้นแต่ว่าสีมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะเห็นไหมถึงแม้ว่าจะเฟลแต่เซตนี้พี่จะต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นชุดตั๊กแตนตำข้าวที่ประทับใจมากเลยนะลูกตามันสวยทุกตัวเลยอ่ะนี่เปรียบเทียบให้ดูเลยสีเขียวกับสีน้ำตาลเห็นไหมโอ้โหรายละเอียดดีทั้งคู่เลยนะครับซึ่งใน2สีนี้เนี่ยก็เป็นสีที่อ้างอิงมาจากตั๊กแตนตำข้าวที่มีอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับมันมีสีแบบนี้จริงๆนะนี่ดูรายละเอียดด้านหลังด้วยโอ้โห ดีเลยน้ำหนักดีอะไรพอดีหมดเลยเซตนี้พี่ชอบมากๆเลยเนี่ยถึงอยากได้ขนาดนี้เนี่ยนะผ่านทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเขียวโอ้เขียวดีน้ำตาล เขียวเอาน้ำตาลดีเขียวดีน้ำตาลโอ้ยดีไปหมดเลยเว้ยส่วนตัวหมายเลข5ที่เสือกได้ซ้ำมา2ตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตั๊กแตนสี special นะครับสีใสๆแบบนี้เห็นไหมโอ้โหเจ๋งไปอีกแบบนะครับนี่มันทำให้พี่อยากได้เซตนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เลยเหตุผลเพราะตัวนี้ด้วยแหละประมาณว่าเหมือนเป็นคราบของตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ย มึงเปลี่ยนพื้นหลังได้ไหมแม่งมองไม่เห็นเลยตัวสีขาวเนี่ยว่ะเพิ่งคิดได้ เอาไปว่าครบแล้วละกันนะครับตัวที่5สีใสที่ซ้ำมาอีกตัวนึงเอาเป็นว่าพี่ยังไม่ต่อแล้วนะครับเก็บไว้ในลูกบอลนี่แหละเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนคืนได้นะร้านเขารับผิดชอบให้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ความผิดเขาก็เหอะไอ้ dealer ญี่ปุ่นนู่นทำคลิปกูแป๊กไปคอนเซปต์เดิมท้ายคลิปมาใส่พอดวางตัวลงไปแล้วก็ถ่ายคลิป ใส่เพลงประกอบให้เรียบร้อยแจ่มแมว เฮ้ยแล้วเราละเพื่อนแมวเราเข้าจากกับเขาด้วยเหรอเจือกเนี่ยเอากล้วยไปกิน พอถึงช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมาให้คะแนนรีวิวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Bandai gashapon Kamakiri เซตแรกปี 2020 คะแนนคุณภาพสินค้าและตัววัสดุเนี่ยพี่เยียขอให้ไปที่ 4 ดาวเลยนะครับอู้ชอบจริงๆเซตนี้เนี่ยลูกตามันสวยๆนะครับส่วนในเรื่องของความสมจริงเนี่ยพี่เยียขอให้ไปที่ 5 ดาวเลยนะครับบันไดเขาก็ทำเต็มที่ตามที่ของเล่นมันจะทำเลียนแบบของจริงได้แล้วล่ะเนาะขอชื่นชมเลยเซตนี้ส่วนคะแนนลูกเล่นของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยพี่เยก็ขอให้ไปที่ 4 ดาวนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเปราะบางไปนิดนึงนะถึงลูกเล่นมันจะเยอะแต่กูก็ไม่กล้าเล่นอยู่ดี <laughs> สรุป Bandai gashapon Kamakiri 01 เซตปี 2020 ชุดแรก ผ่านครับโอ้โหผ่านอยู่แล้วแหละลูกรักกูเลยเนี่ย